ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงวิธีการเล่นของลิงในสายถุงมือคริสี่ชิ้นในช่วงต้นเกมนะครับว่ามันดียังไงมัน work ยังไงทำไมผมถึงทะลึ่งมาเล่นสายนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ <laughs> ฝากกดให้กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามใครยังไม่สั่นกระดิ่งฝากสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูกันมาดาเลยไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับโอเคเรามาดูในส่วนของไอเทมกันเลยดีกว่านะครับว่าทำไมผมถึงทะลึ่งเล่นลิงสายนี้นะครับมือเป็นอะไรทำจังเลยโอเคมาโอเคครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมจะออกในส่วนของ Hunter Knight นะครับหรือว่าดาบฟาร์มโง่ๆนะครับหลังจากนั้นสี่ชิ้นรวดนะครับผมจะออกเป็นในส่วนของถุงมือนะครับถุงมือเพิ่มอัตราการคินะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ชิ้นก็เท่ากับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายคนดูถึงตรงนี้จะคงรู้สึกว่าแบบ คุณพระเกิดมาไม่เคยเจอแล้วมืออะไรวะเนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอนี่เป็นสายอะไรก็พี่พี่โยนเกมหรือเปล่าพี่มาสอนผมเล่นจริงหรือเปล่านะครับขอผมแก้ตัวขอผมอธิบายก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวละครของลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่อาศัยการครินะครับความเสียหายคริแล้วก็อัตราการคริคือสิ่งที่ลิงพึงจะมีนะครับเพราะงั้นการที่ลิงเนี่ยออก damage คิดตามผมนะครับการที่เราออกตามปกติคือออกดาบฟาร์มโง่ๆออกดาบฟาร์มขั้นสองออกรองเท้าตีเร็วออกโซริเวอร์นะครับเราจะได้ในส่วนของ damage แน่นอนเราจะได้ในส่วนของ damage เราจะได้ดูดเลือดเราได้ลด cooldown แต่ถามว่า damage จริงๆของลิงมาจากไหนครับ ครินะครับ damage จริงๆของลิงมาจากคริครับผมเพราะงั้นเราก็เลยออกเป็นถุงมือคริสี่ชิ้นซึ่งในราคาเดียวกันเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณซื้อในวันนี้นะฮะถ้าคุณซื้อตอนนี้เนี่ยถุงมือคริชิ้นละเท่าไหร่เรามาดูกันครับถุงมือคริชิ้นละสี่ร้อยยี่สิบบาทสี่ร้อยยี่สิบ สี่ชิ้นเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นครับผมราคาเดียวกันกับโซลิเวอร์เลยเพราะงั้นผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเล่นลิงมาผมชอบสายนี้สุดแล้วมันอาจจะโดนพังต้นเกมได้ง่ายแต่ถ้าต้นเกมเราผ่านไปได้แล้วเราได้ถุงมือคริสี่ชิ้นผมบอกเลยครับว่าตบหัวใครหัวเขาก็แตกครับผมหลังจากที่เราเล่นไอเทมทะลึ่งนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราออกครบสี่ชิ้นปุ๊บอ่ะทำไงต่อพี่ทำไงต่อพี่จะไม่ให้ผมมาค้างแบบนี้ไม่ได้นะครับหลังจากออกเสร็จปุ๊บเรามาดูกันก่อนครับว่าเราอยากฆ่าหรืออยากฟาร์มถ้าเราอยากฆ่าให้เราขึ้นเป็นไอเทมนี้เลยครับ ขึ้นเป็นดาบคริเลยผมจะไม่ออกรองเท้านะผมมีอยู่สองอย่างคือไม่ฆ่าก็ฟาร์มนะครับฆ่าก็คือออกรองเท้าคริครับหลังจากออกรองเท้าคริแล้ว ถุงมือมันจะหายไปนะครับสองชิ้นนะครับก็จะเป็นดาบคินะครับพอเป็นดาบคิเสร็จปุ๊บให้เราเลือกว่าเราจะไปฆ่าต่อหรือเราจะฟาร์มนะครับถ้าเราจะฆ่าต่อนะครับไปออกเป็นในส่วนของรองเท้าตีเร็วได้เลยแต่ถ้าเราจะฟาร์มนะครับให้ขึ้นครับให้ขึ้นเป็นในส่วนของมิสเตอร์สแตบบี้โง่ๆแล้วให้เลือกต่อว่าจะเอาคิไหมหรือจะฟาร์มแต่ว่าในตอนเนี้ยแนะนำรองเท้านะครับเพราะเวลาน่าจะประมาณห้านาทีหกนาทีแล้วตอนเนี้ยนะครับให้ไปออกรองเท้าก่อนครับให้ไปออกรองเท้าวิ่งเพื่อเข้า fight หลังจากนั้นครับให้มาออกเป็นในส่วนของสลิกสติงนะครับไอเทมเราก็จะครบสูตรปึ๊บ จบอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นถ้าใครจะไปต่อตามผมนะครับตามมาครับผมจะออกไปในส่วนของนี่ครับผม Ifrit Claw เพิ่มให้อัตราการคีของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในระหว่างทางที่จะออก Ifrit Claw นะครับรู้สึกว่ายังไม่อยากคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแบบโดนบวกเยอะมากเลยแล้วเราดูดเลือดไม่ได้ลด cooldown เราน้อยทำไงดีนะครับก็ออกไปในส่วนของ Soul Reaver แล้วค่อยมาขึ้นเป็น Ifrit Claw หลังจากเราออกไอเทมเซตนี้ครบทุกอย่างนะครับลิงจะอัตราคริประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่พลังแฝงที่ผมจะได้เซตไว้หลังจากนี้นะครับลิงจะคริประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่า work ซ่าห้าบวกมากเลยนะฮะสำหรับอัตราการคริประมาณนี้หลังจากนั้นครับให้เลือกครับผมว่าเราจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับ damage ล้วนเลยไหม ถ้าเกมนำแฟร์ทูธครับช่วยคุณได้แต่ถ้าเกมค่อนข้างที่จะทรงนะครับมูรามาสะช่วยคุณได้นะครับก็เป็นเซตประมาณนี้แต่ถ้านะครับถ้า late game ไปแบบ late game จริงๆยาวยันสิบห้านาทีแล้วจบไม่ได้นะครับผมก็มีสายให้คุณเลือกนะครับอันนี้คือสายคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะออกแค่นี้คือคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับยังไงก็ตบคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นรูนไอเทมพลังแฝงตามผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นเซตที่แบบเกมนำนะครับแต่ถ้าเกมตามมา late game แล้วให้เราสลับไอเทมนะครับให้เราขาย Ifrit Claw นะครับไปซื้อในส่วนของ Fairy Tooth แล้วให้เราขายรองเท้าไปซื้อเกาะเกิดครับผมเราจะได้ damage ขั้นสุดของลิงอันนี้คือเซต damage ขั้นสุดของลิงซึ่งใครอยากได้แรงกว่านี้นะครับ ไม่มีละ <laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยแรงสุดแล้วนะครับถ้าอยากได้แรงกว่านี้จริงๆก็เอาไปตี carry ก็เป็น Broken Spear ก็ได้ก็จะแรงกว่านี้นะครับเดี๋ยวจัดไอเทมให้ดูก่อนนะครับประมาณนี้นะในส่วนของเซตไอเทมวันนี้นะครับในส่วนของเซตไอเทมวันนี้ก็ประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรองเท้าเนาะรองเท้าหรือเกาะเกิดก็ได้แล้วแต่นะครับประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมนะครับคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจว่าเหตุผลที่ทำไมคุณพระผมมาออกในส่วนของถุงมือสี่ชิ้นกับผมโยนเกมหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมนะครับว่าผมโยนเกมจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคต่อมาเรามาดูในส่วนของพลังแฝงกันบ้างดีกว่านะฮะพลังแฝงเซตนี้ทุยไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวไปดูต่อกระดิบกระดิบกระดิบน้องลิงน้องลิงน้องลิงอ่าพลังแฝงไม่เอาอันนี้ดิอ่ะเอาอันนี้ครับผม ผมเล่นไปในส่วนของพลังแฝงพุ่งนะครับ อันนี้ก็เวลาลิงใช้สกิลสองพุ่งเข้าไปมันก็จะเป็น Shadow Blade ติดใช่ไหมหรือว่าการกดสกิลปกตินะครับ กดสกิลหนึ่งกระโดดพุ่งไปตีมันก็นับ Shadow Blade ใช้สกิลสองพุ่งไปตีก็นับ Shadow Blade คือทุกครั้งของการใช้สกิลทุกครั้งของการใช้ Passive คือ Shadow Blade หมดเลย เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะหยุดไม่ได้นะครับกับการใช้ Shadow Blade ก็หยิบ Shadow Blade ผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับหลังจากนั้นครับผมเป็น Deadly Claw ครับผมเร่งความแรงในการโจมตี แล้วก็เป็นในส่วน Devil Awakening ก็คือเราอาจจะ combo ใช้สกิลหนึ่งตีหนึ่งทีสกิลสองตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีแล้วสกิลสองก็จะรีกลับมาหรือสกิลสองตีหนึ่งทีสกิลหนึ่งตีหนึ่งที ulti ตีหนึ่งทีแล้วก็กดสกิลสองตีหนึ่งทีหรืออาจจะแบบพอเข้า fight ใช้สกิลเสร็จใช่ปะสองตีหนึ่งทีหนึ่งตีหนึ่งที ulti ตีหนึ่งทีกด ulti หนีกระโดดสกิลสองหนีใช้สกิลหนึ่งวิ่งหนีต่อนะครับมันก็จะเป็น combo สำหรับการหนีได้ด้วยนะครับส่วน combo ลึกๆเดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมแล้วกันนะครับพูดตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจไม่เห็นภาพนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับผมในส่วนของตรงนี้นะฮะเป็นในส่วนของเอ่อ Act of Sacrifice นะครับก็จะบวก damage ให้กับตัวละครของลิงมากขึ้นนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็มาออกในส่วนของ Blessing นะครับโบนัสอัตราการ critical ของไอเทม สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของ Blessing ก็จะบวกตามชิ้นตามชิ้นไปอะนะครับในส่วนของ Blessing ก็ทำให้ไอเทมคีของเราเนี่ยมีอัตราคีที่มากขึ้นแล้วออกถุงมือคีสี่ชิ้น ก็ทำให้ถุงมือคีสี่ชิ้นมากขึ้นด้วยนะครับคุ้มว้าวซ่ามากๆเลยนะฮะก็ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับซึ่งใครไม่ชอบเซตนี้ก็สามารถใช้เป็นอีกเซตได้นะครับก็จะเป็นตายเกิดตามนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำเป็น Blessing นะครับมันจะเพิ่มอัตราการคีทำให้ลิงมีดวงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของพลังแฝงแล้วมาดูในส่วนของ rune rune สำคัญมากผมลืมบอกไปว่า rune สำคัญมากในส่วนของ rune ลิงไม่ใช่อันนี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ลิงเนี่ยนะครับจะมีวิธีการเล่นอยู่หลายวิธีมากๆด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะมาให้เนี่ยก็คือสายคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ยังมีเพิ่มอัตราการคีอยู่นะครับจะใส่เป็น Rampage ห้า เม็ดนะครับ Rampage ห้า เม็ดก็จะบวกมานะครับเป็นความเสียหาย critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตรา critical สามจุดห้า แล้วก็มาใส่เป็น Rage อีก ห้า เม็ดนะครับ Rampage ห้า Rage ห้า ครับผมมารวมกันปุ๊บนะครับมันจะเป็นอัตรา critical สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับแต่ว่าเกมนี้ครับหน่วยทศนิยมของในเกมนี้จะไม่ถูกปัดเศษนะครับปกติตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยถ้ามันเกิน ห้า ขึ้นไปมันจะถูกปัดเศษใช่ไหมสมมติ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก มันจะถูกปัดเศษไปเป็น สิบสอง แต่เกมนี้จะไม่ปัดเศษและจะไม่นับทศนิยมข้างหลังหมายความว่าอัตรา critical ของเราตอนนี้อยู่ที่แค่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะงั้นเรามี rune ที่มาช่วยเสริมตรงนี้นะครับเรียกว่า rune เสริมบารมีนะครับเราจะใส่เป็นในส่วนของ rune ที่เรียกว่าทรอนนะครับจะเพิ่มอัตรา critical ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังชีวิต หกสิบ นะครับใส่ไปปุ๊บนะครับเราจะได้อัตรา critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างจะว้าวซ่านะครับหลังจากนั้นครับผมผมจะออกไปในส่วนของ Essence Reaver เพราะ rune ที่ผมเซตมาเนี่ยนะครับเอ่อไอเทมที่ผมเซตมาเนี่ยผมไม่ได้เซตไปในส่วนของดาบฟาร์มนะครับผมเน้นในส่วนของการฟาร์มช่วงต้นเกมกลางเกมมากกว่าเพราะงั้น Essence Reaver เนี่ยจะช่วยให้เราดูดเลือดจาก creep ป่าโง่ๆได้ดีมากๆนะครับหลังจากนั้นก็เป็นในส่วนของสปิริตครับเพราะผมเล่นลิงสายตีเร็วครับแล้วก็มาออกเป็น Dragon Claw ตาม step นะครับคือถ้าเป็นฮีโร่ damage ฮีโร่ไล่ล้วงเนี่ยเซตเนี่ยโอเคมากแล้วเราดูสถานะ คือดูสถานะของฮีโร่ผมนะคือแบบสุดมากพลังโจมตีบวกเก้าพลังชีวิตบวกหกสิบนะครับอัตรา critical บวกสิบสองเจาะเกราะหกสิบสี่ดูเลือดสามจุดสองนะครับความเสียหาย critical สิบแปดเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะเยอะนะครับคือแบบ ของมันดีอะเนาะนะครับของมันดีอะมันก็เลยแบบนานหน่อยนะต้องแบบยาวหน่อยประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีกันในเกมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปวันนี้นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดกันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับ ไปดูกันเลยฮะ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick วิธีการเล่นลิงใน patch ปัจจุบันนะครับการเข้า fight การบวกการฟาร์มนะครับเล่นยังไงนะซึ่งไอเทมที่เราจะออกในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นสายถุงมือสี่ชิ้นนะครับถ้าถามว่าสายถุงมือสี่ชิ้นกับสายดาบฟาร์มอันไหนดีกว่ากันนะครับผมบอกเลยว่าถ้าออกดาบฟาร์มโง่ๆหนึ่งชิ้นกับถุงมือสี่ชิ้นนะถุงมือสี่ชิ้นคุ้มกว่านะครับในด้านของ damage เนี่ยดาบดีกว่าอยู่แล้วแต่ในด้านของอัตราการครินะครับมองความเป็นจริงว่าถ้าลิงตีติดคริบ่อยๆเนี่ยผมมองว่าถุงมือคริสี่ชิ้นดีกว่าแน่นอนครับผมก็ข้อดีของลิงนะครับหลังจากที่ลิงใช้ skill เวลากด skill เห็นไหมลิงจะกระโจนเข้าไปกระโดดทุบเขาทุบหัวอีกฝ่ายนะครับซึ่งการกระโดดไปทุบหัวเนี่ยมันจะเป็น damage ที่ up ขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นโบนัส damage ที่แรงขึ้นมานะครับถ้าเราใช้ skill แล้วเราโดดทุบหัวเขาแล้วดันทะลึ่งติดคริเนี่ยคือแรงมากๆนะครับวิธีการฟาร์มก็คือสามกองแท็กกลางนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้ฟาร์มคนเดียวนะครับเรามีตีมี่มาช่วยฟาร์มด้วยแล้วเราดวงดีตีติดคริถี่ด้วยนะครับก็เลยเป็นสี่กองแล้วค่อยแท็กกลางก็ได้นะครับนี่วิธีการฟาร์มก็ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็มาฟาร์ม buff แดงต่อนะครับก็เดินโง่ๆของเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับแนะนำนะว่าออกถุงมือคริสี่ชิ้นเลยตั้งแต่ต้นเกมผมไม่ออกรองเท้าด้วยนะครับแบบทะลึ่งออกสี่ชิ้นเลยแล้วค่อยมาเป็นรองค่อยมาเป็นรองเท้าค่อยมาเป็นดาบฟาร์มอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะครับวิธีการบวกก็อาจจะใช้ skill สองพุ่งเข้าไปก่อนนะครับตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีใช้ skill หนึ่งตีหนึ่งทีนะครับคือเมื่อกี้ skill หนึ่งมันรีอยู่นะครับถ้าเป็น combo ทั้งหมดจริงๆก็อาจจะเป็น skill สองตีหนึ่งที skill หนึ่งตีหนึ่งทีเปิด ulti ตีหนึ่งทีแล้วพอเปิด ulti เนี่ยผมใช้เป็นในส่วน Devil Awakening นะครับมันจะรี cooldown skill หนึ่ง skill สองให้ด้วยนะครับก็จะแบบอาจจะมีโอกาสที่จะได้ตี skill หนึ่งอีกหนึ่งทีตี skill สองอีกหนึ่งทีนะครับเพราะงั้นพลังแฝงก็อย่างที่แนะนำไปข้างหน้าแหละนะครับผมเลยใช้ไปในส่วนของเอ่อ Devil Awakening นะครับถ้าอยากได้ Curse of Death ก็จริงๆมันก็ดีนะ Curse of Death ก็ตีสามทีระเบิดตายแน่นอนแต่ว่า Devil Awakening ทำให้เรามีโอกาสที่จะใช้ skill หนึ่ง skill สองได้อีกทีหลังจากที่ใช้ไปแล้วรอบแรกนะครับหนึ่งใช้สองใช้ใช้สองตีหนึ่งทีใช้หนึ่งตีหนึ่งที ulti ตีหนึ่งทีแล้วอาจจะกลับมาใช้ skill สองตีอีกหนึ่งทีแบบเนี้ยได้นะครับแต่ว่าลิงถ้าไม่มี mana ก็ฟาร์มก่อนก็ดีเนาะเออฟาร์มก่อนก็ดีนะไปหาตังหา mana อะไรก่อนแต่ว่าเน้นฟาร์มนะครับบอกเลยลิงเน้นฟาร์มแล้วแบบให้มันเก่งในช่วงช่วง กลางเกมก็ยังดีนะครับแต่ตอนต้นเกมเนี่ยฟาร์มไม่ได้ก่อนนะครับต้นเกมเกมนี้ผมโชคดีด้วยได้ฆ่าสามตัวติดเลยมันไปยืนติดติดกันนะครับก็เรียกว่าลาภลอยครับผมอ่านี่เราฟาร์มไหมเริ่มจะตีติดคีบ่อยนะครับหลังจากออกไอเทมเซตประมาณนี้มาเราเริ่มที่จะตีติดคีบ่อยนะครับแล้วเราก็ดูดีอ่ะผมมองว่ามันดูดีกว่าที่เราจะมาลุ้นคีนะครับเพราะลิงเป็นตัวละครที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจุดเด่นของลิงคือคลินะครับถ้าคลิไม่ออกอย่าเล่นเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกตรงแบบนี้ถ้าคลิไม่ออกอย่าเล่นเลยดีกว่าลาออกจากการเป็นลิงเถอะครับนะครับคลิไม่ออกเนี่ยแล้วก็หลังจากที่เราออกถุงมือสี่ชิ้นได้แล้วนะครับก็แนะนำว่าถ้าอยากได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับอยากได้เลเวลมากขึ้นให้ไปออกเป็นดาบแดงถ้าอยากวิ่งเร็วไปออกรองเท้าตีเร็วแต่ถ้าอยากติดคีแรงๆนะครับไปออกเป็นดาบคีต่อได้เลยครับเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าเราควรจะฟาร์มก่อนนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับเน้นฟาร์มไปก่อนต้นเกมฟาร์มไปก่อนกลางเกมไปไล่ฆ่าไล่ตบใครก็ได้เพราะงั้นเนี่ยถ้าต้นเกมมันดีขนาดเนี้ยนะครับที่ผมเล่นมาเนี่ยผมมองว่าต้นเกมเราได้ได้เปรียบค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับเพราะงั้น ผมมองว่าเราออกเป็นดาบคีก็น่าจะดีนะครับทำให้เสริม damage มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามนาทีนะครับสามนาทีสามสิบแปดวิสามนาทีสี่สิบวินะครับผมได้ในส่วนของดาบคีมาแล้วนะครับดาบคีเนี่ยคุณสมบัติก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับจะเพิ่มอัตราการคีแล้วก็เพิ่มความเสียหายคริด้วยนะครับถึงว่า ดาบคีเนี่ยจะโดน nerf ไปนะครับแต่ว่าตัวละครของลิงมันก็ ยังดูเล่นได้ถ้าเป็นเกมนำขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่แย่นะครับแต่ข้อข้อเสียของลิงเลยคือถ้าตีไม่ติดคีมันจะดูโง่มากนะครับเพราะงั้นเกมนี้ผมก็เลยมาเอาเป็นสายคีรัวๆคีรัวๆไปเลยนะครับวิธีการฟาร์มก็เนี่ยเดินฟาร์มเดินหาตังค์ไปครับ หลังจากออกดาบคีเสร็จก็ชั่งน้ำหนักต่อว่าเกมเนี้ยควรออกอะไรนะครับถ้าแบบอยากบวกมากๆก็ออกเป็นรองเท้าตีเร็วก็ได้นะครับช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่แต่ถ้าอยากฟาร์มไปเรื่อยๆแบบผมเนี่ยนะครับเป็นคนบ้าฟาร์มขั้นสุดเนี่ยก็ออกเป็นดาบฟาร์มครับเห็นว่าผมฟาร์มผมยังไม่ออกรองเท้าเลยเนี่ยเล่นมาสี่นาทีแล้วผมยังไม่มีรองเท้าสักข้างเลยฮะ คือแบบฟาร์มจริงๆอะฟาร์มไม่พักฟาร์มไม่หยุดไม่หย่อนเลยฮะ เข้า fight เราอาจจะเข้า fight แบบหายตัวไปทุบหนึ่งที skill สองก็ได้หรือว่ามันมี combo หนึ่งที่เราหายตัวไปปุ๊บกระโดด skill สองเข้าพุ่มอะไรเงี้ยนะครับเพราะบางทีการกด skill หนึ่งแล้วแบบวิ่งจากพุ่มหนึ่งไปอีกพุ่มหนึ่งอ่ะมันไม่ทันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาสามารถมองเห็นเราได้นะครับเพราะงั้นวิธีแก้ของเราก็คือกด skill หนึ่งวิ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 ่งหายตัวแล้วกระโดด skill สองนะครับถ้าเราใช้ skill หนึ่ง combo skill สองเนี่ยมันจะไม่หลุดจากสถานะหายตัวนะครับอันนี้ก็เป็นอีก combo หนึ่งที่ผมแนะนำนะแบบจะไปซุ่มพุ่มแบบเนี้ยแล้วแบบอยากวิ่งจากพุ่มหนึ่งไปอีกพุ่มหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่ากลัวหายตัวจะหมดก่อนแล้วเขาจะเห็นตัวเราก็ใช้ skill หนึ่งแล้วพุ่ง skill สองไปได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ สกิลหนึ่งหายตัวปุ๊บกระโดดปุ๊บเพื่อสกิลสองอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยหลังจากที่เราใช้ Devil Awakening นะครับหรือว่าใช้ ulti ไป Devil Awakening จะจะเด้งนะครับพอเด้งเสร็จปุ๊บมันจะรี cooldown ให้นะครับในส่วนของกด ulti ปุ๊บมันจะรี cooldown สกิลหนึ่งสกิลสองให้แต่บางทีอาจจะรีไม่เยอะเท่ากับ patch แรกๆที่มันรีมานะครับแต่ส่วนตัวก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายพอเพียงนะครับคิดว่าดาบคิ Slick Sting ก็พอแล้วนะครับในการเล่นลิงแบบนั้นก็ได้นะครับคือการที่เราออกเอ่อ Ifrit Claw เพิ่มเนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เราแต่สิ่งที่มันไม่ได้เพิ่มมาเนี่ยนะครับคือ damage นะครับก็ชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันว่าอยากติดคีบ่อยหรือว่าอยากลุ้นคีนิดนึงแต่ก็ไปเพิ่ม damage นะครับถ้าอยากลุ้นคีเพิ่ม damage ก็ออกเป็น Fairy Tooth ออกเป็น Broken Spear อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากลุ้น damage ก็ดาบคิ Slick Sting Ifrit Claw อะไรเงี้ยมันก็จะแรงๆหน่อยนะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ ถ้ายิ่งถ้าออก Ifrit Claw คู่ Slick Sting เราจะตีเร็วมากนะครับอัตราคีเราจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของความเร็วในการโจมตีเนี่ยถ้าตีรวมๆๆๆๆๆๆไปเรื่อยจาก Ifrit Claw เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเพิ่มมาทั้งความเร็วในการโจมตีและความความคลินะครับเรียกว่าเพิ่มมาเยอะเลยแหละเกมนี้ผมรวยผิดหูผิดตารวยแบบตรวจสอบไม่ได้ก็เพราะว่าผมมีตีมี่ด้วยนะครับแล้วเกมก็ต้นเกมผมฆ่าไปสามตัวนะครับแล้วตอนนี้จริงๆมันก็อยู่ในช่วงต้นกึ่งๆกลางนะผมก็ฆ่าไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยรวยแบบไม่มีสาเหตุนะครับ damage ก็จะเวอร์แบบแปลกๆนะครับ อ่า จริงๆอ่ะฆ่าตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แท้งอ่ะเชื่อผมนะฮะมันจะดูดีมากกว่านี้เยอะเลยนะฮะการที่เราฆ่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แท้งเนี่ย ตบตบตบไปไม่ตายเราก็ถอยละนะครับฆ่าไม่ตายก็หนีดีกว่านะครับถ้าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมเข้าไปตีหัวดาซี่ถามว่ามีโอกาสได้ฆ่าไหมจริงๆก็มีนะครับแต่ก็มีโอกาสที่อาจจะโดนอีกทีมเขามาปิดนะครับแล้วก็ตายแบบโง่ๆไปเลยแล้วเราก็ไม่มีตายเกิดด้วยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเล่น safe นะครับในส่วนของดาบฟาร์มก็ยังจำเป็นอยู่นะครับดาบฟาร์มดาบแดงของลิงเนี่ยจำเป็นแต่ว่าถ้าคิยังไม่ถึงสองชิ้นหรือว่ายังไม่ได้คิสักชิ้นเนี่ยผมมองว่าดาบฟาร์มชิ้นใหญ่ก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะนะครับออกเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นกลางจะดีกว่านะครับในส่วนของไอเทมฟาร์มนะครับ ลิงไม่ใช่ตัวละครที่เข้าไปหนึ่งต่อห้าได้แน่นอนผมขอการันตีอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่งยันนอนยันตีลังกายันนะครับว่าไม่ควรจะเข้า fight แบบหนึ่งต่อห้านะครับลิงควรที่จะดักพุ่มไล่ฆ่าไปแอบไปแอบไปแอบอะไรเงี้ยนะครับไปแอบฆ่าแอบฆ่าจะดูดีกว่านะครับ แล้วก็การเข้า fight แนะนำถ้าดีจริงๆเนี่ยคือกดสกิลสองตีหนึ่งทีสกิลหนึ่งตีหนึ่งทีแล้วก็ค่อย ulti ตีหนึ่งทีเพราะสกิลสองอ่ะ cooldown มันน้อยครับเวลาเราใช้สองปุ๊บหนึ่งปุ๊บนะครับแล้วเราเปิด ulti เนี่ยคือมันจะแน่นอนเลยว่ามันจะรี cooldown สกิลสองให้เราเลยนะครับจะเป็นแบบ ตีพุ่งไปตีปุ๊บหายตัวตี ulti ตีแล้วก็อาจจะใช้สกิลสองวิ่งหนีออกมาแล้วก็ ulti วิ่งหนีออกมาแล้วก็สกิลหนึ่งวิ่งหนีออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะ ulti เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือทุกสกิลของลิงอ่ะสกิลหนึ่งสกิลสองเนี่ยอัพไปมันจะลด cooldown มันจะไม่เพิ่ม damage เพราะ damage มันจะอยู่ที่ส่วนของ passive อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ จะอัพเนี่ยดูอย่างแรกเลยว่าอันไหนลด cooldown เยอะ ซึ่งผมมองว่าสกิลสองลด cooldown เยอะกว่า ผมเลยอัพสกิลสองนำนะครับ แล้วในส่วนของสกิลสองเนี่ยนอกจากจะกระโดดไปเนี่ยมันยังเพิ่มการเวทแล้วการกายให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็จุดบอดของลิงอีกจุดหนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ กระโดดไปฟาดเนี่ยถ้ามันไม่ถึงจุดจริงๆเนี่ยบางทีมันจะกระโดดติดคือนะครับ อย่างที่ผมกระโดดเมื่อกี้ติดคือชัดเจนมากนะฮะ จังหวะนี้ก็ดักพุ่มนะครับ ถ้าเขาวิ่งออกมาแล้วก็หายตัวไปก่อนนะครับ หายตัวปุ๊บกระโดดสกิลสองตามไป ทุบหนึ่งทีเปิด ulti หนึ่งทีตีแล้วก็วิ่งหนีนะฮะ <laughs> ตีวิ่งหนีแล้วคือไม่ไม่ต้องเข้าละแค่นั้นพอนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ก็เป็น combo ที่อาจจะแบบทำให้อีกฝ่ายเขาไม่รู้ว่าเรามาจากตรงไหนนะครับ หรือว่าอีกฝ่ายอาจจะคำนวณแค่ว่าเราใช้แค่หายตัวนะครับ หายตัวของเราอาจจะไปไม่ถึงเขาก็ได้นะครับ ถูกไหมเนี่ย ulti ของเรา ulti ปุ๊บ ulti ปุ๊บกดหายตัวต่อนะครับ ใช้สกิลสองพุ่งหนีออกมา แล้วสกิลหนึ่งก็พุ่งหนีออกมาตามได้เนี่ย มันจะรอดครับถ้าทำ combo แบบเมื่อกี้นะครับ มันจะรอดง่ายกว่าที่เราแบบกดสกิลหนึ่งตีสกิลสองตีเปิด ulti ปุ๊บอ้าวสกิลหนึ่งยังไม่รีสกิลสองยังไม่รีแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะดูแห้งๆหน่อยนะฮะ เพราะ Devil Awakening อ่ะรู้สึกว่ามันจะลด cooldown จาก passive หลังจากกด ulti มันจะลด cooldown ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากที่มันเคยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มองว่าลดไปแอบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย คือต้องบอกว่ามันก็แรงแหละนะครับลิงใน patch นี้มันก็แรงแหละ แต่คุณต้องเกิดไงนะครับ ถ้าคุณไม่เกิดคุณก็ดูอ่อนแออยู่ดีนะครับ ตีเร็วตีแรงก็สายนี้เหมาะแหละนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆ หรือว่าพี่ๆ หรือว่าคนที่ชอบในลิงนะครับ แต่ไม่มีดวงเหมือนผมนะครับ ก็เอาไปเล่นได้ในสายนี้ แต่ว่าผมขอค้านคำหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบในลิง แต่ว่าผมเกลียดลิงมากๆนะครับ แต่ลูกเพจขอกันมาเยอะมากๆแล้วผมก็เลยอ่ะต้องทำให้นะครับ เดี๋ยวลูกเพจงอนนะอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปของลิงนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เป็นการไล่ฆ่าแบบรัวๆนะครับ ก็เป็นการแบบเรามีตังค์แล้วแหละ มีของแล้วแหละ ก็ถึงช่วงเวลาของการไล่ฆ่านะครับ แล้วก็ late game จะเห็นว่าลิงเนี่ยตีมันมากใช่ไหมนะครับ ตีแบบโป๊ะปะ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 เลยนะครับ damage เด้งรัวๆเห็นไหมคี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 ไม่มีดอกไหนไม่คีผมรับประกันไม่มีดอกไหนไม่คีครับ เพราะอัตราการคีร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ตียังไงก็คีนะครับ ทุบยังไงก็คีนะครับ คีร้อยเปอร์ครับ ไม่ต้องไปทำบุญที่วัดไหนครับ ไม่ต้องไปทำบุญที่โบสถ์หรือว่าที่ไหนฮะ <laughs> แค่คุณออกของคีร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ไม่ต้องพึ่งดวงแล้วครับทุกคน อาจจะไม่ได้แรงร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้แรงเท่า Rampage สิบเม็ดนะครับ แต่ก็ช่วยให้เราเนี่ยเล่นต้นเกมได้กลางเกมได้แล้วก็ late game ได้อย่างมีคุณภาพขึ้นนะครับ การที่เราออก Rampage สิบเม็ดถามว่าดีไหมก็ดี แต่ว่าตอนต้นเกมเราอาจจะฟาร์มช้านะครับ หาตังค์ช้าแล้วก็กลางเกมอาจจะแบบอาจจะแรงแหละกลางเกม late game อาจจะแรงแหละแต่อันเนี้ยสายเนี้ยคือมันเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกม <laughs> มันเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมไงมันมีดูดเลือดสองเม็ดนะครับ มีทอนมีทอนหนึ่งเม็ดนะครับรูนทอนหนึ่งเม็ดใช่ไหมถูกปะน่าจะทอนหนึ่งเม็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นสปิริตเจ็ดนะครับ Dragon Claw สิบแล้วก็ rate ห้า Rampage ห้าอ่าใช่ วิ่งวิ่งหนีหนีไปนะครับ คือเวลาเขาวิ่งเข้าพุ่มอ่ะเราอาจจะแบบกด skill หนึ่งแล้วก็ยืนรอเขาให้เขาตายใจก็ได้ แล้วพอเขาตายใจว่าเราไม่อยู่เราก็ค่อยทุบหัวเขาก็ได้นะครับ ก็เป็นจริงๆลิงมันก็มีหลาย step แหละ มันเล่นกับจิตวิทยาครับ ตัวละครของลิงมันอารมณ์แบบ อารมณ์แบทแมนนะครับ อารมณ์แบบหายตัวหายตัวขู่อะไรเงี้ยนะครับ ร้อนจังเปิดแอร์แป๊บ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ใครที่ดูมานานแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กันด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมคือถ้าถ้าใครพอใจกับอัตราการคีที่แบบเด้งมาเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในหลัก สองพัน สามพัน สองพัน สามพัน อ่ะ สายนี้ตอบโจทย์ครับ หรือว่าใครที่แบบ อาจจะคิดว่าเออตอน late game แล้วนะครับ สิบสอง นาทีแล้ว damage เท่านี้มันไม่พอแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขาย Ifrit Call นะครับ ย้ำนะว่าขาย Ifrit Call ไปซื้อเป็นในส่วนของดาบแดงได้นะครับ หรือว่ามองว่าตัวละครของเราเนี่ย มันไม่ต้องวิ่งเร็วแล้ว รอเขาวิ่งเข้ามาแล้วก็กระโดดทุบหัวทุบหัวกับไม้หน้าสามไม้ตายคมแฝกเนี่ยก็ขายรองเท้าตีเร็วไปออกเป็นเฟรทูธก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเร่ง damage ไปอีกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จริงๆผมกด skill สองทุบอ่า skill สองทุบ skill หนึ่งทุบเขาน่าตายแล้วไม่จำเป็นต้องเปิด ulti ด้วยนะพลาดไปกด ulti เฉยเลยนะฮะ เปลือง ulti บอกตรงว่าเปลือง ulti คือลิงเป็นตัวละครที่หนึ่งหนึ่งกับ assassin แล้วก็ mage carry ได้ดีมากๆนะครับ คือแบบมันจะทุบให้เขาไม่ได้ขยับเลยสำหรับตัวละครของมันนะครับ ทุบปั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 บอันนี้คือหัวแตกหัวขาดหมดเลย แต่ว่ามันจะแพ้กับพวกแบบ fighter tank นะครับที่หนาๆแข็งๆแบบเจออารัมเจอโอเมนอะไรเงี้ยจะสู้ค่อนข้างจะลำบากครับ ต่อให้มีของเต็มต่อให้เจาะเกราะ full damage ตีติดคีทุกดอก ทุบโอเมนไปมันก็ไม่ตายอยู่ดี จังหวะนี้ผมก็พยายามที่จะลองวิ่งเข้ามาแบบวิ่งแยกกันนะ แต่ก็ไม่แยกกันสักทีอะ คนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดีฮะเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอยู่ๆนึกจะพูดก็พูดนะพี่ก็พูดไปเรื่อยเลยฟาร์มไปเรื่อยฮะตัวเรา ฟาร์มคนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องฟาร์ม creep นะ รองเท้าอย่างที่เห็นนะเราสามารถเปลี่ยนได้นะสมมุติว่าเกมนี้เราแบบไม่อยากตีเร็วแล้วเราอยากไปวิ่งไล่อะไรเงี้ยเราก็ออกเป็น Hermes Select ก็ได้นะครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ในการไล่ล่าเขานะฮะ บางทีก็รอนิดนึงครับบางจังหวะคือมันเข้าไม่ได้จริงๆอะทุกคน คือถ้าแบบไปฝืนเข้าอะเราก็จะตายเองนะครับลิงเป็นตัวที่เก่งหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่งอาจจะได้นะครับในช่วงกลางๆเกมตอนที่ของนำแต่แบบ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ไม่ไม่ใช่ทางออกแน่นอนนะครับแล้วก็ลิงแพ้ stun อย่างหนักหน่วงนะครับแบบจังหวะเนี้ยถ้าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยถึงตัวปุ๊บจริงๆผมควรทุบเลยนะเมื่อกี้แต่ว่าพลาดครับไปโดน damage ไม่รู้ damage อะไรทำไมมันแรงขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจนะ โดนอะไรสักอย่างน่าจะโดนวีโดนวีล่าด้วยเมื่อกี้ บรืดหายเลยนะครับปึ๊ดเดียวหายเลย อย่างจริงเราสามารถจะขาย Ifrit Call ทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะตีติดคีไปทำไม ยังไงก็ยังไงก็ไม่ตายอยู่ดี เขาไม่ตายอยู่ดี เราจะตีติดคีไปทำไมก็ขาย Ifrit Call ทิ้งได้เลยนะครับเราไปออกเป็น Fairy Tooth ก็จะเป็น damage อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่อาจจะแบบไม่ได้ตีเร็ว ไม่ได้ตีคีถี่ตลอดเวลาไม่ได้คีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเป็น damage ที่เข้าเนื้อขั้นสุดนะครับ เซตนี้สำหรับลิงเป็นเซตที่ผมมองว่า perfect ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการออกเป็น Fairy Tooth แต่ว่ามันไม่ได้ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไงนะครับมันจะขัดกับคอนเซปต์ในวันนี้ แต่ว่าผมก็ว่าทุกคนคงดูคอนเซปต์วันนี้ไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วล่ะครับ ก็คงจะเข้าใจว่าเซต rune ไอเทมพลังแฝงมันดียังไงสำหรับเซตนี้นะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยไอ Blessing เนี่ยนอกจากที่แบบเราจะได้ใช้นะครับในช่วงต้นเกมกลางเกม late game เราก็ยังได้ใช้นะหลังจากที่เราขาย Ifrit Call ทิ้งไปนะครับเราก็จะแบบได้อัตราการคีที่เพิ่มขึ้นมามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงนะครับก็ได้ในส่วนของ Blessing มาก็ทำให้อัตราคีเนี่ยมากขึ้นนะครับถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ว่ามากขึ้นแน่นอนนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบลิงสายคีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์ได้นะหรือว่าชอบลิงสายแบบขายในส่วนของ Ifrit Call แล้วไปซื้อเป็น Fairy Tooth มาก็คอมเมนต์กันได้นะว่าชอบแบบไหน ผมจะได้หาคลิปใหม่ๆมาลองทำดูนะ ถ้าคนชอบสายคีเยอะๆนะฮะฟาร์มไปเรื่อยอลัมจับเพื่อนเราไม่ตีก็จบแล้ว แล้วทีมมันก็ไม่เข้าแล้วทีมมันโดนโซนออกมาเลยโชคดีของผมนะเนี่ย ซึ่งจริงๆอารัมมันเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะป่วนนะครับ คือถ้ามันจับอ่ะถ้ามันจุ๊บถ้ามันจับอ่ะต่อให้เราออกเคียวเคียวก็ไม่สามารถที่จะกันได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะ สมมุติเรามีเคียวนะครับ แล้วเราโดนอารัมจับนะครับอารัมจะฆ่าเราตายโดยที่เคียวเราไม่เด้งนะครับ ก็คือถ้ามองในมุมมองของดูดีมันก็ดูดีแหละ ถ้ามองแย่มันก็แย่นะ คือแบบดูดีคือเราไม่เสียเคียว แต่แย่คือเราเสียชีวิตครับ <laughs> ก็เลือกแล้วกันว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ ชอบอันไหนกว่ากันก็เลือกแล้วกัน อืม ไปจริงๆจังหวะนี้ก็ไปเตรียมจบเขาได้ละนะครับ จังหวะเมื่อกี้ที่ผมวิ่งพุ่งเข้าไปให้เขาฆ่าเนี่ยคือแบบผมต้องการให้เขาเนี่ยหยุดอยู่ที่ผม <laughs> นะครับ ต้องการให้เขาหยุดอยู่ที่ผม ต้องการให้เขาฆ่าผมไม่วิ่งกลับบ้านนะครับ เพราะผมมีตายเกิด ผมมีไข่มังกร จังหวะเมื่อกี้ก็เลยทำให้เพื่อนมาซ้อนได้นะ มันก็แบบผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับการที่ไข่มังกรเด้งเสียเกาะเกิดอะไรไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า